สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีกับข้าวเย็นทานกันหรือยังคะ ถ้ายังไม่มีมาบ้านแม่ยุ้ยได้นะ วันนี้แม่ยุ้ยทำแกงส้มปลากระพงใส่เนื้อมะละกอนะคะ เป็นปลากระพงที่พ่อบ้านไปตกมาค่ะเพื่อนๆ ตัวใหญ่มากเลย ตัวนี้ก็เกือบโลนึงได้นะคะ แม่ยุ้ยก็ทำการขอดเกล็ดปลาแล้วก็บั้งปลาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ตั้งน้ำแล้วก็ใส่ตัวพริกแกงแกงส้มไปนะคะ เพื่อนๆ ใส่กะปิเล็กน้อยแล้วก็ใส่ก้อนคนอหนึ่งก้อนค่ะเพื่อนๆ รอให้น้ำมันเดือดนะคะเพื่อนๆ แม่ยุ้ยก็จะใส่เนื้อปลาที่แม่ยุ้ยบั้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้มให้เดือดอีกรอบนึงนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวน้ำแกงมันจะคาวค่ะ ก็เมื่อน้ำมันเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆก็ใส่ตัวเนื้อมะละกอได้เลยค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มมากนะคะเพื่อนๆหรือใครอยากจะปรุงเพิ่มก็ใส่ได้ตามรสชาติที่เราชอบเลยค่ะเพื่อนๆหลังจากนั้นก็ไม่ต้องคนนะคะ ปิดฝาแล้วก็รอให้น้ำแกงเดือดอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะได้เนื้อน้ำแกง แกงส้มที่หอมนัวมากเลยค่ะ เพราะว่าเนื้อปลามันสดค่ะเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นมากเลย ใครยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ มาด้วยจ้ามาทานข้าวบ้านแม่ยุ้ยได้ค่ะเพื่อนๆ แกงส้มปลากระพงใส่เนื้อมะละกอนะคะ หอมๆจ้า